ใครที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากันเดินเซโคลงเคลง ชามือชาเท้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ
การหน้ามืดตามัวนะครับวิงเวียนศีรษะก็วืบนะครับวืบ
จ้ะ มึนหัวด้วยใช่ไหมคะ
มึนหัวนะครับผมครับผม
จ้ะ เดินเซโคลงเคลงด้วยใช่ไหมคะพ่อ
เดินเซโคงเคงครับผมก็ทำงานอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับเจ็บปวดนี่แหละครับแต่ก่อนก็ปกตินะครับปกติดีทุกร่างกายปกติเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มาวืบตรงนี้ก็เอาไปโรงพยาบาลเลย
ความดันไขมันเบาหวานมีไหมคะพ่อ
ไม่มีครับโรคความดัน ไขมันแล้วก็เบาหวานนี่ ผมก็ตรวจมาประจำนะครับตรวจมาประจำเลยแหละครับ
จ้ะ จ้ะก็ไม่มี
ครับ ก็ไม่มีก็ไปตรวจ <laughs> กับคุณหมอนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ไปตรวจไอเอ็กซเรย์ ก็เจอ ผลเอ็กซเรย์ออกมาอย่างนั้นนะครับว่าหมอบอกว่าวิจัยออกมาบอกว่าเป็น เลือดหัวสมองตีบตันนะครับ
อ๋อเลือด
ครับ
ก็คือภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอก็เลยทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบเนาะ
ครับครับ ครับผม ครับผมครับผม
คุณพ่อทานไปประมาณกี่วันคะที่สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงว่ามันดีขึ้นนะคะคุณพ่อ
ประมาณ10 วันหรือ1 แผงนะครับผม
ประมาณ 10วันหรือ1แผงเนาะดีขึ้นเลย
ครับผม ครับผม ครับผมดีขึ้นครับ
โอ้ค่ะก็ไม่เวียนไม่วูบนะคะไม่เซ
ครับครับ
ก็มันเบาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะพ่อ
ครับเบาขึ้นเฉยๆเบาขึ้นครับ
จ้ะทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติใช่ไหมคะพ่อ
ครับผมครับผมเขาทำกิจวัตรประจำปกติครับก็ขับรถขับลานี่ก็ปกติ้อยู่ครับ
ไหมคะพ่อ โอ จ้ะสุดยอดตอนนี้ก็ขับรถได้แล้วนะคะ
ครับ ครับผมถ้าคนไหนที่เป็นอาการอย่างนี้ก็ขอให้ แนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับผมก็เคยใช้กับตัวเองครับ KO นี่นะครับ
จ้ะ
ก็ดีขึ้นจริงๆครับผมดีขึ้นจริงๆ
ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
อาการเวียนหัวว่านหมุนแล้วก็ชามือ แล้วก็ชาเท้าค่ะ
แม่ทานไปประมาณกี่แผงคะกี่วันคะที่รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
6 วันก็จะดีขึ้นค่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ ดีขึ้นค่ะตอนนี้ใช้ชีวิตประจำ แข็งแรงปกติไปไหนมาไหนได้อย่างสบายค่ะ
คุณแม่มีโรคประจำตัวที่ทานยาของคุณหมออยู่คือมีอะไรบ้างคะ
ความดันไขมัน
ความดันของคุณแม่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พอจะจำได้ไหมคะ
154
โอ้ประมาณ154ถือว่าสูงแบบผิดปกตินะคะหลังจากที่แม่ทานผลิตภัณฑ์ KO นะคะแม่ทานไปประมาณกี่แผงคะกี่วันคะที่รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
6 วันก็จะดีขึ้นค่ะ
6 วันดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะทาน KO แล้วอาการวันเวียนหัวบ้านหมุนก็ดีขึ้นจะหายก็ดีขึ้นเรื่อยๆการชามือชาเท้าก็หาย กล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ ดีขึ้นค่ะตอนนี้ใช้ชีวิตประจำ แข็งแรงปกติไปไหนมาไหนได้อย่างสบายค่ะ